สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเอ่อไก่ย่างของป้ารำนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะให้ติดตามตัวเลขแนวทางของน้องแมวนะคะ หรือว่าลูกกอกแมวนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นเอ่อวันพระนะคะ เอฟ ซี นะคะก็อยากจะให้ป้ารำนะคะ จุดธูปแล้วก็ขอแนวทางนะคะ เป็นตำลาววันนี้วันที่ห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะค่ะพระล่ำป้าล่ำนะคะ ตาม เอฟ ซี ที่ขอมานะคะท่านผู้ชมเอ่อเพิ่นกะแบ่งปันน้ำใจมาให้นะคะ ว่าขอให้ป้ารำจุดหน่อยนะคะป้ารำสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจจะว่า
ภาษา
ใส่นิดนึง
มาหอดมาถึงแล้วพี่น้องค่ะนะคะกะ
จะเป็นสิริมงคล
เอฟ ซี เพิ่นขอมานะคะ เพิ่นกะอยากขอเอ่อเบิ้งตัวเลข วันนี้เป็นวันพระเนาะป้าเนาะ
แม่น
คือมืดแต่บ่เห็นฮอดหน้าอีป้าเลยป่ะนี่
มันมืดแล้วมันแดดเนาะ
อ๋อ
เอ๊ะ เขาไปเอาอันนั้นก็เด้อ ธูปก็เด้อ
เออแมนแมนครับ
ลูก
ให้เพิ่นขยับ
เอามอง มองนี่พอดีบ่นี่ไหม
บอกให้เพิ่นขยับเขาห่มหน่อยนึง
ฮะเอาหยัง
ขยับตัวนี้เขาห่มกะ
บ่
นั่นแล้ว
คนด้วยบาทนี่ออกเด้อ
ด้วยเด้อเนาะ
ตัวตรงโลด
ขายของกับปิ้งไก่กับขายหมดแล้วมื้อนี้ก็สิขอสามตัวตรงตรงๆเนาะป้าอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
ดอกไม้งามงามเลย
ดอกไม้งามแม่นบ่มื้อนี้
อืม
ท่านผู้ชม
จุดให้อีกที
เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ให้มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ
มาแล้วค่ะ
ครับ
อ่ะ
ป้ารำที่แรกป้ารำว่ามื้อนี้จะขอพักผ่อนนะครับเนาะ
แม่น
ครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับเพิ่นว่าให้ไปขอป้ารำนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันดีเป็นวันพระใช่ไหมครับเพิ่นว่าเพิ่นน่าจะให้โชคนะครับมื้อนี้นะครับ
แม่นเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนี่
ครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ อ่ะสำหรับคุณแม่ล่าสุดนะครับ คุณแม่ชินกรนะครับ ที่มอบเงินให้มาซื้อหัวอาหารให้กับคุณป้ารำนะครับแอดมินกับมามอบไปเพิ่นเลยนะครับเด้อ
ค่ะ ของเจ๊ตังก็มีนะคะของคุณแม่รัศมีนะคะ
ครับ
ก็ทำบุญมากับป้ารำด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่แบ่งปันน้ำใจให้นะคะ กะสิมาถามเบิ่งปลาล่ำเนาะว่างวดนี้ <laughs> ความจริงเนี่ยปลาล่ำเพิ่นว่าบ่อยากจุดว่าติเฮ็ดจังไดแต่ว่า
อื ม
มื้อเช้าครับ
เอฟซีขอมา
แม่นครับก็เล่นในมาสายนะครับ ที่แรกเมื่อเช้าแอดมินก็เดินทางมาซื้อปลาทูไปให้แมวนะครับปลาล่ำว่าจะให้ลูกกอกเพิ่นพักผ่อนสักมื้อนะครับ แต่แม่ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเป็นวันดีมากนะครับ เป็นวันพระเพิ่นน่าจะให้โชคนะครับ ก็เลยมาขอปลาล่ำนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ปลาล่ำตั้งจิตอธิษฐานขอเพิ่นหน่อยเนาะปลาล่ำเนาะ
เป็นจังไดป้า
พอแล้ว
ครับ
แล้วก็ทาแต่จุดได้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
อืมถ่ายแต่จุด
อ๋อป้าตั้งจิตแล้ว
ทำไม
นั่นเห็นเวลาบุญธรรม
เมื่อกี้นี่ค่ะ เอาไฟแช็กให้คุณป้าแน่
บุญธรรม
<laughs> คนมีไฟเอามาแม่ผู้ใดมีไฟนั่นพี่น้อง
คนมีไฟออกมา
กะคือว่าแล้วเนาะป้าเนาะเฮาบ่รู้ว่ามันจะออกตัวใด เอฟซี
แม่น
ขอให้เฮาจุดเฮาก็สิจุดให้ เอฟ ซี
จ้ะ
ถ้าผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้วบ่ถือก็อย่าว่าเด้เพราะว่าป้าลำฮู้ตัวออกบ่นี่ <laughs> บ่ฮู้เนาะ
แม่น
คันฮู้ก็เพิ่นก็คงจะซื้อเอาเองแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ป้า
ก็ขอบยันว่าโอ้ยบ่ถือจะฝากจุดก็เลยที่ว่าสิพักหน่อยเซียนมื้อเช้านี้เฮาเว้า
ค่ะ
ครับ
เดียวเนาะบ่ถือยันเขาเว้าให้เนาะไอ้เซียนก็เลยว่า
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวเลขแนวทางเด้อครับ
แต่ว่า
เด้อถูกผิดกายาวากันนะครับ ถ้าชื่นชอบกะคอยจัดนะครับ ถ้าบ่ชื่นชอบกะให้ดูเพื่อความบันเทิงเด้อครับ เด้อดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ยังไม่มีโชคนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ กับลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ
ค่ะจุดแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอรุ้นกันนะคะว่าวันนี้ตำลาววันที่ห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสามตัวแตกจะได้ตัวไหนนะคะทูบก็ใหญ่ดีแท้ฮะ
ใหญ่ของท้าวสุวรรณ
บอกของป้าเองงั้นบ่เนี่ย
แม่น
อืม
สั่งหน่อยเลย
ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ
ค่ะ
ท่านใดยังไม่มีไม่มีโชคนะครับ ในวันจันทร์นะครับ วันพุธนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
เด้ อให้ถือให้เด้อมื้อนี้เด้อสามตัวตรงเด้อล่ะเด้อ
ขอบคุณสายบุญนะคะที่ได้ร่วมทำบุญมานะคะก็วันนี้นะคะถึงตัวเลขจะยังไม่เข้านะคะมันหลุดสองงวดแม่นบ่ป้า
แม่น
หลุดสองงวดงวดนี้ก็ขอให้สามตัวแตกนะคะขอให้
สอง
เอฟซีที่เข้าติด
แต่ว่าบ่หลุดเด้ผู้เขาได้สิบห้าน้อยเซียน
ครับ
ตามตัวเลขอ๋อสิบห้า
เมื่อกี้คุณแม่ชิน
แมนเขาได้สิบห้าค่ะละ
คุณแม่ชินกรนะครับ
เขาได้สิบห้าอยู่เด้
เออแมน
ครับ
เลขใหญ่น่ะแหมเขานำ
หายเลขเล่าหอบไปออกเลขไง
ครับ
ค่ะหายเลขไงไปออกเลขเล่า
เลขลาวก็ตัว
ครับ
มันสลับกันแต่
แม่น
เอฟ ซี นี่ฉลาดขนาดเลย
ยอมรับ
นะคะ
หัวใจคุณแม่ชินกรอยู่นะครับ คุณแม่ คุณแม่บอกว่า
ไม่เป็นไร
คุณแม่บอกว่าลาวพัฒนาไม่ออกไปซื้อไปซื้อลาว
ค่ะ
ลาวยังก่อน
สามัคคีบ่
ลาวสามัคคีต่อนะครับคุณแม่เพิ่นก็โชคดีนะครับ
อืม
เราก็เก่งอยู่ซั่นน่ะเนาะ
ครับใจสู้มากนะครับคุณแม่ชินกรนะครับ
บ่ไอ้ คล้ายๆกับบางคนน่ะสมมุติว่าตัวนี้บ่ออกมันก็มีหลายโตเขาก็สิอธิษฐานแล้วไปเสี่ยงตัวอื่น
อืม อืม
ก็คือขอแค่ว่าให้จุดให้หน่อย เพราะว่าโชคของแต่ละคนน่ะ ดวงมันไม่เหมือนกัน
แม่นแต่น้องก็
บางคนเขาตามดวงตัวเดียวเขาก็จบแล้วไง
เออ
บางคนเขาทุนน้อยเขาก็ดวงอย่างเดียว แต่บางคนเขาอาจจะมีทุนเขาก็ตาม เอ่อตัวที่หนึ่งตัวที่สองไปสิไหมคะเขาก็มีโชค
น้องมันก็ตามมันก็ถือสิบห้าน่ะ
ครับอืม
ค่ะ
เพิ่นก็โชคดีเนาะครับเนาะ
น้องสาวก็ถือ แม่นถือห้าสิบบาท
อ่ะเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
อ่ะก็แสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับ
เพิ่น เพิ่นโทรมาหาข้อยอยู่เมื่อคืนเอื้อยเจ้าสิจุดอยู่บ่โอ้ว่าสิบ่จุดเด้ก็เลยว่า
ค่ะ
ครับ
ว่าสิพักนี่พักจะได้วันศีลเด้ล่ะมันว่า
เพิ่นว่า
อืม เป็นวันดีเนาะครับเนาะ
เป็นวันดีเด้ล่ะเพิ่นว่าเออเอาเบิ่งก่อน
อืมแม่นอยู่ครับเพราะว่า
ถ้าเบิ่งเขาอั่นแอดมินก่อนแอดมินเพิ่นสิว่าจั่งใดก็เลยว่า
ค่ะ
มันว่าก็จุดให้คันบ่บ่ตีกันเด้เนาะ
ครับ
แมน
ถูกพิษกายวากันเด้อครับเดินเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ
อืม
เป็นตัวเลขโชคลาภของลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ
คันเรารู้จักเราก็จุดเอาเองแหล้วเนาะ
แมนค่ะ ถ้าฮู้จักก็คือปลาล่ำจุดนี่ย้านบ่บอกผู้ใดอยู่เนาะ <laughs> บ่
บอกคือเก่าเพิ่นนี่บ่ขี้ถี่คนหลายแฮ่งมัก
เออค่ะ
อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ
เลขเจ็ด
ท่านท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีโชคนะครับ
เจ็ดบ่ถิ่มเด้อเจ็ดนี่รถอันนี้คือเอาหมานแท้เนาะมึงในตังเลยเบิ่ง
เจ็ดมาแล้ว
เจ็ดเจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเจ็ดเก้าสิบ่เจ็ดหกสบปะ
อุ๊ยแต่ละมื้อเช้านี่เข้ามาเขาจะว่ามันไปขี่รถว่าซั่น
<laughs> ถามหาผู้ขี่ถึกเลขบ่บ่
ถึก เออ จะถึกเลขบ่ว่าซั่น
ถึกแล้วเนาะหวัดดี
แล้วก็ถึกอยู่เราบ่ได้ซื้อหลายเนาะบ่แม่นคนมักเล่นเลขเล่นหวยคือหมู่
ก็เสี่ยงไปพอได้ฟังน้ำหมู่เนาะ
แม่นมีปีมีปีนี้แหละสิข้อยซื้อ
พี่น้องคือกันพี่น้องเอ้ย
ครับ
บ่ผู้เทื่อหมู่เจ้าผู้เล่นเลขเล่นเบอร์นะ
ฮึ บ่ได้เล่นจักเทื่อมีแต่ปีนี้แหละเล่น
ปีนี้แอดมินพามาอันเสี่ยงโชครถเอ็ดน้ำแอดมินในบ้านนี้ติ
เออ ก็ลอยเอาอยู่จักเล็กจักหน่อยอยู่หวะเทื่อละเล็กละน้อยอยู่
ค่ะ อ่ะ ก็คือ
ปลาล่ำเลขยังตัวแรกนะ
เจ็ดค่ะ
เลขเจ็ดเนาะ อ่ะตัวแรกเป็นเลขเจ็ดนะครับ
ไม่ใช่เลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเป็นเลขเจ็ดนะคะ
เลขเจ็ดถ้าเลขหนึ่งมันก็สิยืนตรงเนาะ
ครับ
อืม
อันนี้มันเงียงไปทางพุ่น
เอียงก่อนหัวชะเล่บอกคุณเอ๋ย
หัวสะเล
หัวชะเล่นะครับ
หัวสะ หัวสะเลโอ้ยสมัยก่อน
หอยหัวชะเล่นะครับ
หมู่ข่อยก็มาหากินน้ำมันนี้แล้วเนาะเอ้ยล่ำเนาะสมัยเฮายังน้อยเนาะนะคะ
เออ เล่นน้ำว่าซั่นน้อยเลาะนี่เด็กน้อยหวะ
โอ้ยเนาะ สอนปลาเนาะจกปลาน้ำอันนี้เนาะบ่อึดแตะปลาเด้
อ่ะตัวแรกนะครับ ลูกกอกแมวเขียนให้นะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นเลขเจ็ดนะครับ
นะคะ
เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ตัวที่สองตัวที่สามนะครับ
พี่น้องค่ะเป็นแนวทางเด้อผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะเพราะว่าปลาล่ำเพิ่นบอกแล้วนะคะว่า
ลูกกอกแมวจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ
ข่อยบ่อยากจุดเพิ่นว่า
เมื่อวันจันทร์นะครับเอฟซีที่ยังไม่โชคดีนะครับงวดนี้ก็ขอโชคดีนะครับ
ย่านเอฟซีเสียเงินหลายว่าซั่นนะคะ แต่ว่าก็มีผู้ที่โชคดีนะคะที่เอ่อ
ขอโชคโชคมันหมานด้วยครับเด้อ
ปลาล่ำเคยบอกนะคะ
วันนี้นะครับในวันพุธนะครับ
เอ่อตำลาวเนาะแปดหนึ่งห้าบัดนี้ เอฟ ซี ก็โชคดีจาก
ในวันพุธที่ห้า
อ่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งพี่น้องเพิ่นมาโชคดีเพิ่นก็มาเสี่ยงโชครัฐบาลไทยเพิ่นก็หมานนะคะ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อีกอย่างนะครับเดือนนี้นะครับ เดือนกุ กุมภาพันธ์นะครับ
บางคนก็เอาตัวเลขที่
เป็นเดือนแห่งความรักนะครับเป็นเดือนสิริมงคลเลยนะครับเด้อท่านใดนะครับที่ยังไม่มีความรักนะครับ
จุดเนี่ยจากคันลาวบ่ถืกเพิ่นก็เอาไป เพิ่มเป็นลาวสามัคคีอิหยังของเพิ่นเพิ่นก็ถืกไปเนาะ
ก็ให้พบความรักนะครับเด้อ
อันนี้มันก็สิขึ้นอยู่กับ
ขอให้
ดวงกับโชคแต่ละคนเด้อพี่น้อง
พบ คนหักที่ดีที่สุดนะครับ
นะคะ
อ่ะเอฟ
บางคนเบิ่งเทื่อเดียวเขาเจ้าก็ถืก
ซีท่านใดนะครับที่มีความรักอยู่แล้วนะครับ
บางคนเบิ่ง
ก็ให้รักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเด้ออย่าเถียงกันเด้อครับเด้อ
เอ่อสองสามเทื่อบ่ถืกจักเทื่อก็มีเนาะป้า ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมกะ
เรามารอลุ้นนะครับ ดอกที่สองตัวที่สาม
เบิ่งแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาพี่น้อง
แต่ตัวเลขนะครับเขียนให้ชัดเจนมากนะครับเลขเจ็ดนะครับ
นะคะ ถ้าพี่น้องอยากขอโชคสามตัวก็ตั้งจิตอธิษฐานเอา โชคดีมีโชคลาภกะจังมาเฮ็ดบุญนำอันลูกกอกแมวนำเพิ่นพี่น้อง
โอ้ ฝันนี่ก็ฝันแม่นอยู่เดะเนาะ
หืม
ออกสองเทื่อสามเทื่อฝันว่างูรัดพ่อมันว่ะ
อ
เด็กืเก็ตมากเลยคุณ
ม
เลาว่าบ่เคย แม่มึงบ่เคยฝันจักเทื่อเดะเลาว่า
ครับ
ค่ะ
ฟัน
ตีโลดแม่นความเลาอีหลีว่ะ
อืม
บางทีก็ตีถูกเดะ
ค่ะ
งูน่ะเป็นเจ็ดแม่มันว่า
อืม
ปลำ เอฟ ซี เพิ่นว่าสนใจลูกกอกแมว จะปล่อยเพิ่นอยู่บ่ครับ
อืม เพิ่นบ่ปล่อย
เพราะเพิ่นบ่ปล่อยนะครับ เพราะว่าลูกสาวกับลูกเขยเพิ่นจองไว้นะครับ
ลูกสาว อั่น เจ้าของมันนั่น
ลกเหรอครับลกปล่อยบ่
ปล่อยรกน่ะ
อืมครับ
ปล่อยอยู่
เพิ่นจะปล่อยแค่ลกนะครับ
แต่ปล่อยรกเดียวน่ะเดะ รกเก่าบ่ปล่อยเดะ ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เล่น ปล่อยรกนี่ล่ะ คู่กันซุมื้อ
ท่านใดนะครับ สนใจรกแมวของคุณป้ารำนะครับ แต่ว่าลูกกอกแมวเพิ่นจองหมดแล้วเด้อครับเด้อ
อ๋อปล่อยแต่ โลกใหม่แม่นบ่
อ่ะให้เลือกเอานะครับ
ดีละ
ครับเด้อ
แตกสามตัวก็เอาตรงชุดใหม่ไปเลย เนาะป้า
ว่าย้านมันบ่เป็นเนาะ บ่มีเดะตังเลี้ยงมานี่แต่โดนแล้ว
ค่ะ ค่ะ ยกขึ้นจักหน่อย ค่ะ บ่มีจะไดหมายความว่าจะไดป้า
มันบ่ มันบ่ค่อยมีเดะ คนบ่ได้เดะ ตั้งแต่น้องมันนี่คนก็บ่ได้คันมันบ่ให้น่ะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดบ่มีโชคบ่มีบุญนี่บ่ได้นะครับ
บ่มีโชคบ่มีบุญบ่ได้อีหลี
อืมครับ
ค่ะ ตั้งแต่ได้มานี่เป็นจั่งใดค้าขายดีขนาด
ข้อยน่ะมันมีมาแต่โดน
ค่ะ ครอบครองมานี่จักปีแล้ว <laughs> ค่ะ
อือ ตัวนี้บ่ แต่ลูกข้อยเป็นหมอลำบ่แม่นสี่สิบปีแล้วบ่นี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 ่ตัวนี้
อ๋อ ลูกก็คือ
อืม
สามสิบสี่
ตัวแรกแม่นบ่อันนี้คือตัวแรกนี่สี่สิบปี
แม่น ตัวแรก ตั้งแต่ลูกข้อยเป็นหมอลำ
ตั้งแต่ได้มานี่เกิดเหตุการณ์แบบว่า มีโชคมีลาภมาตลอด
แม่น
ค้าขายหงายมือกะขายดีขายคล่องค่ะ
ข้อยหั้นบ่เคยเฮ็ดสวนปานสวนมันเนาะ มีแต่ค้าแต่ขายเนาะ
อื
เกิดมาก็มีแต่ค้าขาย
มค่ะ แต่ว่าหากขายดีตลอด
แม่น
ทุกครั้งนี่ก่อนที่สิไปไสนี่คือต้องบอกต้องขอบเพิ่นจั่งซี้บ่คะ
ตัวนี้นี่หอมนี่ ตัวนี้
ตัวใดครับ
อื
ตัวนี้
ม
ตัวล่างนี่บ่ครับ
ตัวแรกบ่
แม่นตัวแรก
ตัวแรกที่เพิ่นได้มาน่ะแหมพี่น้อง
อืม
หอม หอมนี่คือฮากดองแหน่งนี่แหม
อืม
อื
ครับ
ม
ถ้าหอมจั่งซั้นนี่ไปเปิดตู้หอมจั่งซี้นี่ เงินนี่ได้โลดว่ะ
อืม ถ้าเปิดมาแล้วนี่
มันบ่ได้ถูกเลขเดะ แต่ว่าหอม หอม
บ่ F
ได้อันหนึ่งก็ได้อันหนึ่ง
ถ้าได้กินปึ๊บจะได้เงินได้ทองบ่ครับอืม
แม่น แม่น
เอฟ ซี ถามว่า อั่นปลาร่ำไอ้เอาหยังใส่เพิ่นว่าซั่น
เอาแป้งกับขมิ้น
อ๋อ เป็นแป้งกับขมิ้นบ่
อืม ที่จริงนั่น้ค่ะ
โอ
ถ้ามีข้าวหมิ้นตอนใดออกมาน่ะคันเรารู้จักว่ามันสิได้แล้วเราเตรียมไว้เอาข้าวหมิ้นใส่น่ะสิเหลืองงาม
อืม อื
ครับ
ม
อันนี้เราเอาแป้งใส่อันนี้
คือว่าตอน
จั่งว่าข้อยสิเตรียมไว้บัดนี้คันเพิ่นสิได้ตัวนี้
เราต้องเตรียมไว้เนาะ
แม่น อันนี้เพื่อได้มื้อสองมื้อแล้วมันแห้งแหน่จักหน่อยแล้วเดะจั่งได้อันนี้
เราบ่ได้ใส่ตอนที่เราเห็นใหม่ๆเนาะ
แม่นคันเราเห็นใหม่ใหม่เอาใส่มันสิเหลืองงามเลย
ค่ะ
อันนี้น่ะ
เอาได้เลขมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเลขกันนะคะท่านผู้ชม
ใบบอกสิเบิดก็บ่เบิดเด้อตัง
ค่ะ
คันสิหมดมาโลด
ปลาล่ำเป็นเด็กเก่าวัวตัวที่สองคือ
อื ม
จั่งว่าข้อยว่า
เป็นเลขศูนย์
เดี๋ยวคือเลข
ว่าเลขศูนย์ก็คือบ่งอติดเดียว
มันจริงๆมันเป็นเลขศูนย์แต่ว่ามันคล้ายๆธูปแตกมันเลยคล้ายๆเลขเก้า
ครับ
บ่
อันนี้คือสายตาแอดเจตังไหมพี่น้องมันแบบว่าคล้ายๆแบบ
แตกบ่ คือแตกว่ะ
มันแตกของเลขศูนย์นะแหม
อืม
มันโมเมนขีดดำเหมือนกับเหมือนกับว่าเจ็ดศูนย์แต่ว่าเราก็อาจจะแบบเก้าก็ได้สิแม่หรือเปล่า
บ่ถิ้มเด้อ
อ่ะพี่น้อง
ย้านบ่ถิ้มอีกอยู่เที่ยวนี้ก็ศูนย์อันนี้น่ะ
อืม
บอกครับ เอาสายตาปลาล่ำคิดว่าตัวไหนเพิ่งก็คักกันนะป้า
ศูนย์หรือน้อยตังคันเลขเก้ามันบ่แม่นแบบนี้
ค่ะ
มันคือสิเหี่ยนั่นน่ะ
ครับ ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
เป็นเลขศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามนะครับ
มันถุยเนาะ มันคือ มันคือบ่ชัดว่าเที่ยวนี้
อืมมันก็
อย่า
เอาให้ชัดๆเด้อ
อย่าปริศนาได้ปึกแท้เดะ ให้ออกตัวตรงตรงโลด
เอาตรงๆเด้อ
คันสิมาก็โค้งใส่กันให้มันจุดกันโลด
ค่ะเนาะให้แตกสามตัวเด้อสิบ้านซาหาบ้านลือลูกแกะกอกแมวอุ้ยถูกสามตัวหลายงวดให้เขาซาโลดเป็นหยัง
ให้ลูกหมดหนี้หมดสินให้เมียกันหมดหนี้ไปแล้วสองคนแล้วมันก็ได้ถูกสามตัวหั้นนะ
ครับ
หมดหนี้ไปแล้ววะติ
โอ้ยดีใจนำเด้อ
แม่น ก็ยังว่า โอ้ โพดดีใจนำลูก
ถูกจนหมดหนี้เนาะ
ครับ ได้ปลดหนี้แล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปก็ขอให้โชคดีอีกนะครับ
ให้ลูกหมดหนี้หมดสินเด้อเอฟ
ค่ะ
ซี หมู่นั่นแหละผู้ใดมีหนี้ก็ได้
ครับ
ค่ะ
อ่ะปลาล่ำเพิ่นก็อวยพรนะครับ กับลูกกอกแมวนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังมีหนี้นะครับก็ขอให้ได้ปลดหนี้ด้วยครับ
ควักมาลูกเอ้ ย
เด้อ ขอให้ได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ
สาธุ
ให้ปลดหนี้ปลดสินคือผู้จุดให้เด้อ
ใครมีหนี้ก็ขอให้ปลดหนี้ไวๆนะคะขอให้สามตัวแตกนะคะใครที่ไม่มีหนี้ก็ขอให้เงินเต็มกระเป๋านะคะเหลือเฟือเหลือใช้เด้อพี่น้อง
อืม จับอย่าให้บกโจกอย่าให้หมด ให้หลั่งไหลเข้ามา
ค่ะ
คือผู้จุดนี่ล่ะ สิเบิดแล้วก็มา
สาธุเนาะป้าเนาะ
แม่นสาธุเอาเด้
ครับ
อ
อ่ะ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ
ทองเอาโลดจับอย่าให้หมด
ค่ะ
ยกอย่าให้ถึงจ้ะ ย้านเป็นเลขสองอยู่ตัง
อืม
เลขสองเออ
สอง ศูนย์เจ็ดหรือว่าสองเก้าเจ็ดเนาะบานนี่ป้าตัวใดกันแน่ป้า
ข้อยว่าศูนย์เจ็ดว่ะ เจ็ดศูนย์สองว่ะ
เนาะค่อยก็ว่าศูนย์เด้
ศูนย์ เพราะว่า
ค่อยว่าศูนย์
เพราะว่าคันเลขเก้านี่มัน มันต้อง
มันต้องดำ
มันต้องงอไปทางจะโงกโค้งพู้นเออ
มันต้องโค้งขึ้นนิดๆเนาะ
แม่น
นะคะอ่ะสรุปตัวเลขนะคะ
แสดงว่าป้าเห็นนี่เป็นเลขศูนย์เจ็ดศูนย์สองหรอป้า
เจ็ดศูนย์สอง
เจ๊ตังก็ว่าศูนย์คือกันเด้พี่น้องเจ็ดศูนย์สอง
คันเลข คันเลขเก้ามันคือสิบ่งอเข้าไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าผู้ใดมักแปลงเลขก็เป็นเลขหนึ่งเด้อเลขเจ็ดนั่นถ้าผู้ใดเอาตรงๆก็เจ็ดศูนย์สองนะคะอ่ะให้สุขให้มานสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
เราเราถูกเราถูกสามตัวเทื่อนั้นน่ะ
ครับ
ตัวใด
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
ครับ
สองศูนย์ห้า
อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะครับ
วันนี้ก็เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สอง
อ่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะที่เอ่อ
ซอยกันเบิ่งเด้อครับ
อ้าวสุข
แบ่งปัน
เด้อตัวที่สอง
สุขๆหมานๆ
แนวทางนะคะ
นะครับ
หมดซุคนเด้
ขอบคุณป้าลำนะคะที่แบ่งปัน
อ
อ่ะให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แนวทางป้าลำขอบคุณหลายๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางก็ขอให้
จ้า
เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะคะโปรดใช้สติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แต่สายตาผมก็เป็นศูนย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ